สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมแล้วก็สวัสดี FC นะครับ ทางช่อง YouTube 1357 Channel นะครับผม ลาวพัฒนานะครับ ในงวดวันศุกร์ที่ 20 กันยายน 2567 ผมไม่ได้ลงคลิปมาหลายงวดแล้วนะ <laughs> มันไม่ค่อยเป็นไปตามเป้านะครับ ผมก็เลยใช้โพสต์เอานะ มา 2-3 งวดแล้วล่ะ ที่ผมโพสต์ลงนะครับ งวดที่แล้วก็ยังไม่ผ่านนะครับคุณผู้ชมงวดวันที่ 18 นั้นผมก็ให้มันเข้าเฉพาะตัวเด่นนะครับ ในงวดวันพุธที่ 18 สูตรก็ยังไม่เดินให้นะ ผมให้เด่นที่ 6 กับ 9 นะครับ ก็มาเฉพาะตัวเด่นนะมา 2 ตัว ให้เน้นไปที่ 6 นะครับ คู่ชุดก็ยังไม่มาให้ผมเน้นไปที่ 6 9 มันก็แยกกันซะนะครับ อันหนึงเป็นล่างอันหนึงเป็นบน งวดนี้ผมก็เลย จะมาเอาสูตรนี้ ผมทำไว้2งวดละแต่ว่าผมไปเลือกอีกชุดหนึ่งนะครับ ไปเลือกอีกสูตรชุดหนึ่งซึ่งชุดนั้นก็ ไปผิดหลัก ไปผิด เลข3ตัวนะครับส่วนเลข2ตัวที่ผมจับคู่ชุดในงวดที่แล้วนะก็คือชุด เอา6 7เนี่ยจับคู่กับ013นะครับตัวนี้มันไม่มาให้นะแต่สถิติมันก็เข้าดีนะครับแต่ว่ามันไม่มาให้ก็มาเฉพาะตัวเนี้ยที่เข้า6บนนะ ผมก็เลยไม่เอาสูตรนี้ นะครับ เพราะว่าผมไปไล่ดูแล้วมัน หาคู่ยากนะครับผมก็เลย มาลองเลือกสูตรนี้ดู ใช้หลักหมื่นหลักร้อยบวก7แล้วก็หลักร้อยนะครับสถิติมันก็ จะมีหลุดงวดหนึ่ง ไม่เข้าคู่ชุดนะครับไม่ใช่ว่าหลุดไม่เข้าคู่ชุดก็คืองวดเนี้ย อันนี้มันได้1นะครับอันนี้1มันได้7อันหนึ่งมันเข้าล่างอันหนึ่งมันเข้าบน มันก็จะสลับบนสลับล่างนะ สลับบนสลับล่าง งวดที่แล้วก็เข้าที่2ตัวล่าง38นี่ก็2ตัวล่างนะครับแล้วก็16 2ตัวล่าง06ก็2ตัวล่างนะครับ มีเข้า2ตัวล่างมา4งวดติดมี39กับ46นี่เข้าบน แล้วก็ผมทำสูตรมาอีกชุดหนึ่ง ถ้าคุณผู้ชม ไม่ชอบชุดนี้นะ มันมีอีกชุดหนึ่งแต่ว่าสูตรชุดนี้มันจะเดินอยู่ประมาณ6 งวดนะครับ อันนี้คือวิธีคำนวณของสูตรแรกมันจะได้3ตัว1 4 7แล้วก็สูตรที่2เนี่ยมันจะได้3ตัวเหมือนกัน3 4 5งวดที่แล้วมันเข้าบนนะ มันจะไปคนละทางกันกับสูตรชุดนี้นะครับ ไปคนละทางกันผมจะเอาตัวเนี้ยเป็นหลักนะครับผมจะเอาตัวนี้เป็นหลักเลยอันนี้ผมมาให้ดูเฉยๆ สูตรมันเดินมา6งวด งวดออก38อันนี้74นะครับอันนี้06อันนี้39แล้วก็46แต่ถ้าสังเกตดูตัวนี้มันจะเข้าหลัก10นะ มันจะเดินหลัก10 9นี่ก็เข้าหลัก10ล่างนะ3กับ6ก็เข้าหลัก10ล่าง4ก็เข้าหลัก10 0 6นี่ก็มาหลัก10นะครับ3นี่ก็เข้าหลัก10แล้วก็4ออก4 6ก็มาหลัก10ถ้าใครชอบสูตรนี้นะผมตัดให้แล้วนะก็จะเป็นเหลือ1 4 4 5แล้วก็7 4มันจะเหลือ3ชุด ที่ผมใช้ตัดนะ ผมจะเอาสูตรนี้เป็นหลัก ที่ผมโพสต์ไปเมื่อสักครู่นี้แหละนะ แล้วก็สูตรเลขเด่นนะครับงวดที่แล้วนั้นผมลงให้3สูตรนะที่ผมโพสต์ไป3สูตร สูตรที่1สูตรที่2สูตรที่3มันเข้ามาแค่2สูตรนะครับแล้วก็มันไปคนละทางกันนะ มันแยกกันอันนี้6อันนี้9อันนี้6อันนี้ไม่เข้านะครับสูตรนี้ไม่เข้า วันนี้มันก็จะเป็น1กับ4อันนี้สูตรหลุดแล้วก็ผมทำมาเพิ่มอีก2สูตรนะ ก็คือสูตรที่1กับสูตรที่2นี่เป็นสูตรเก่า อันนี้เป็นสูตรเก่าที่ลงให้ในงวดที่แล้วนะครับ ที่ออก ที่ได้6กับ9อันนี้เป็นสูตรใหม่ผมทำขึ้นมาใหม่นะแต่ก็มีหลุดอยู่นะ หลุดพร้อมกันในงวดที่ออก0667เนี่ยอันนี้ได้3อันนี้ได้4ถ้าสังเกตดูนะ มันก็ จะมาครบ2ตัวอยู่ นะครับ อย่างงวดที่แล้วก็เป็น65นะถ้าว่ากัน4สูตรนี่นะ แต่งวดนี้มันไม่ชนนะครับไม่ชนสักตัวเลย ก็มาดูว่ามันจะเข้าตัวไหนนะ <laughs> แต่ผมเก็งไว้ที่4กับ3งวดนี้นะสำหรับ ชุดเลขเด่นนี่นะครับ ผมเก็งไว้ที่4กับ3วิธีคำนวณก็ตามนี้แหละ ผมจะดึงในสูตรเลขเด่นมาเนี่ยอยู่2ชุดนะครับ2ชุดมาเพิ่มกับตัวเนี้ย มาเพิ่มกับตัวนี้นะเดี๋ยวผมจะตัดให้นะครับผมมี สูตรตัดอยู่ ผมฝากคำเตือนนิดนึงนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวก่อนขอฝากคำเตือนนิดนึง ข้อมูลนี้เป็นแค่การคำนวณหาตัวเลขล่วงหน้าเท่านั้นใช้ดุลพินิจของท่านในการรับชมห้ามนำไปเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภท สนับสนุนเฉพาะเลขรางวัลที่รัฐบาลออกให้เท่านั้นนะครับ ส่วนสูตรเลขเด่นที่ผมจะเอามาตัดนะครับก็คือสูตรนี้เป็นสูตร4ตัว ใช้หลักหมื่น4ครั้งหลัก10บนแล้วก็บวก4นะครับ มันจะเข้ากับชุดโครงสร้างชุดนี้นะ ผมจะ อิงกับชุดโครงสร้างที่ ชุด8ชุดนี่แหละนะ งวดที่แล้วก็เข้าที่เลข8นะครับมันจะเดินมาหลายงวดละ ตั้งแต่8 2 2 4อย่างงวด38ก็เข้างวด16นะครับ06 39 46งวดนี้2 4 6 8ถ้าเอาตัวนี้มาตัดนะ2 4 6 8มันก็จะตัด3ชุดหลังนี้ออก แล้วก็สูตรนี้สูตรหนึ่ง ใช้หลักหมื่นร้อยบน10บนบวก9งวดที่แล้วก็89นะครับ งวดออก38 16 06 39 46แล้วก็ มีงวดนี้ที่คู่ชุดมันไม่เข้านะครับตัวหนึ่งมันไปล่างตัวหนึ่งมันไปบนก็จะประมาณนี้ มันจะเดินตั้งแต่76เนี่ยเป็นต้นมานะครับ1 2 3 4สูตรนี้เป็นสูตร3ตัวแต่ว่ามันก็จะมีหลุดงวดหนึ่งนะครับ ก็คืองวดที่ออก1157มันก็เข้าตั้งแต่งวดออก54นะครับเดิน54เป็นสูตร บวกเพิ่มอย่างละ3นะ8บวก3เป็น1 1บวก3เป็น4 1,010บนหน่วยบน บวก1งวดที่แล้ว98นะครับ งวด38งวด16 06 39แล้วก็46 814 ผมคัดมาแค่3สูตรเพราะว่าถ้าเอามาเยอะเนี่ยมันจะโดนตัดหมดนะครับ เพราะว่ามันมีหลายสูตรอยู่ถ้าเอามา ทุกสูตรมันก็จะโดนตัดหมดไปเลยนะ <laughs> มันก็จะมีตัวเนี้ยที่ไม่โดนตัดนะครับ38นี่ไม่โดนซะเลยแล้วก็58 31แล้วก็51นี่โดนอย่างละสูตร แต่ว่าผมคัดให้ในลักษณะแบบนี้นะครับผมจะคัดตัวเน้นตัวเต็ง ตัวเด่นให้ในลักษณะแบบนี้ ก็ ผมจะ เลขเด่นเนี่ยผมจะเอา ตัวเด่นเป็นที่3กับ4ชุดเน้นจะมี31 38แล้วก็41ชุดรองก็จะ3ชุดนี้นะครับแล้วก็ ชุดกัน ก็จะมี4ชุด30 58 59แล้วก็50ชุด3ตัว แต่3ตัวก็มายาก เพราะเคยให้เข้าแค่งวดเดียวนะ <laughs> นานแล้วล่ะตัวเด่นนะครับ ผมชอบเลข3ระหว่าง3กับ4นะ บนล่าง ผมอย่างที่ผมบอกว่าผมดึง 43กับ41เนี่ย มาจากเลขเด็ดนะครับเลขเด่นเนี่ยผมเอา3เอา41กับ43จับคู่กัน ผมว่า6นี่มันมา4งวดแล้วนะ สำหรับเลข6นะมันจะติดอีกไหมล่ะตั้งแต่0 0 6 6 7 1 6 6 6แล้วก็65นะ เพราะผมเคยให้9เข้ามา4งวดติดนะที่แต่นานแล้วล่ะ วาง9มา4งวดแล้วก็งวดที่5ก็ไม่มานะ งวดที่5ผมก็ มันก็ไม่เข้านะเป็นงวดที่5นะ อันนี้6มา4งวดละ มันจะมีหรือเปล่าผมว่าถ้า3ตัวเนี่ยผมว่าน่าจะติดนะ น่าจะติดสักอย่างน้อยก็1ตัวละผมว่านะ หรือชอบสูตรนี้ ถ้าชอบสูตรนี้ก็ จัดสูตรนี้ได้นะ ก็วางตัวนี้เป็นหลักสิบไปเลยนะครับ อย่างที่ผมไล่ให้ดูเมื่อสักครู่เนี่ยมันเข้าหลักสิบมาตลอด9นี่ก็เข้าล่างอยู่นะ เมื่อที่แล้วนะครับ อย่าง36นี่ก็มาล่างนะ4นี่ก็เข้า06 06นี่ก็มานะ มาทั้งบนทั้งล่างเนี่ย3แล้วก็4 มันจะมี9ชุดแต่ว่าผมสูตรที่ผมใช้ตัดนั้น เป็นสูตรไหนก็ไม่รู้ผมก็จำไม่ได้ละนะ แต่ผมก็ยังชอบสูตรนี้อยู่ ยังชอบชุด 8ชุดเนี่ย ชอบชุดนี้อยู่นะครับ ลุ้นกันดูคุณผู้ชมว่านี้จะเป็นยังไงนะ ก็อย่างที่ผมบอกว่าเป็น2 เดือนแล้วที่ <laughs> คู่ชุดผมยังไม่เข้านะครับ บางทีมาก็มาแค่ เลขเด่นนะ มาแค่เลขเด่นเลข ตัววิ่งให้นะครับตัวลูด แต่คู่ชุดนี่ ยังหาไม่เจอนะครับก็มาลุ้นกันว่านี้จะเป็นยังไงนะ โอเคคุณผู้ชมก็ขอให้โชคดีมีเงินใช้กันทุกๆคนนะครับ